ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็ก ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นาวาเอกยอดธนงพัฒน์ประดิษฐ์ หัวหน้าหน่วยประสานงานชายแดนไทยกัมพูชา พันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัย ผู้กำกับการตม.จังหวัดตราด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตม.ฝ่ายทหาร ตำรวจ และหน่วยประสานงานชายแดนไทยกัมพูชา ร่วมในการรับมอบตัวเยาวชนไทยที่ถูกหลอกไปทำงานในบ่อนการพนันของจีนในประเทศกัมพูชา หลังจากชุดประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาของกัมพูชา และเจ้าหน้าที่ตม.กัมพูชาได้นำตัวมาส่งมอบให้ โดยมีญาติๆของเยาวชนไทยมารอดูการรับตัวจากตม.กัมพูชา โดยหลังจากที่รับตัวแล้วเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยจึงนำตัวเยาวชนทั้งหมดไปทำการสอบปากคำ ณ ที่ทำการตม.อำเภอคลองใหญ่ ก่อนส่งตัวไปทำการกักตัวเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า อีกเป็นเวลา สิบสี่ วัน ด้านผู้ปกครองของเยาวชนไทยกล่าวว่ารู้สึกดีใจมากที่ทางราชการสามารถนำตัวเยาวชนไทยทุกคนกลับมายังฝั่งไทยได้ ขณะที่นาวาเอกยอดธนงพัฒน์ประดิษฐ์ หัวหน้าหน่วยประสานงานชายแดนไทยกัมพูชา บอกว่าเจ้าหน้าที่ได้ติดต่อประสานงานกันทั้งฝ่ายไทยฝ่ายกัมพูชา ในการติดตามตัวเยาวชนทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเป็นเรื่องค่อนข้างยุ่งยาก เพราะว่าเยาวชนดังกล่าวเข้าไปอยู่ในเขตสัมปทานของชาวจีน ที่มาเปิดบ่อนพนันในประเทศกัมพูชา จึงต้องมีการประสานงานกันทั้งฝ่ายไทยกัมพูชา ตลอดจนญาติของเยาวชนในการใช้เทคโนโลยีติดตามหาพิกัดของเยาวชนดังกล่าว